สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะนำโปรโมชั่นการลดราคาของ iPhone นะครับมารีวิวให้กับทุกท่านได้ดู ใครที่อยากจะซื้อ iPhone ราคาถูกนะครับ หรือว่าอยากจะดูการแกะกล่องรีวิว iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ท่านสามารถกดติดตามได้เลยที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone SE 2 นะครับ หรือว่า iPhone SE รุ่นล่าสุดปี 2020 นี้เลย ซึ่งเราสามารถซื้อได้ในราคา 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ นี่คือความน่าสนใจของคลิปวันนี้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกท่านดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีทั้งราคาเครื่องเปล่า เครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับ ซึ่งเขาก็มีการลดราคาพิเศษให้เหมือนกัน รวมไปถึงการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่สามารถซื้อได้ในราคา 2,900 บาท จะต้องไปซื้อที่ไหน จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขในการซื้ออย่างไร เดี๋ยวผมจะสรุปเอาทั้งหมดมาไว้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง iPhone SE 2 รุ่นที่ท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ ผมก็ได้สั่งซื้อมาแล้วก็ทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้วนะครับ ใครอยากจะดูว่าซื้อแล้วได้อะไรบ้างก็ไปดูกันได้ในช่องของเรา แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของราคานะครับ เดี๋ยวผมขอทบทวนสเปคสำหรับ iPhone SE 2 รุ่นนี้กันก่อนว่ามีสเปคน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ จะคุ้มไหมถ้าเราจะซื้อสำหรับ iPhone จอเล็กแบบนี้ iPhone SE 2 รุ่นนี้นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 เมษายน ปี 2020 นะครับ แล้วก็วางขายในเดือนพฤษภาคมปี 2020 หรือว่าปี 2563 ก็คือปีนี้นะครับสำหรับราคาเปิดตัวรุ่นความจุ 64 กิก เปิดตัวที่ 14,900 บาทนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ ในส่วนของความจุจะมีให้เลือกกัน 3 แบบนะครับ 64 128 แล้วก็ 256 กิก ราคาก็จะต่างกันไปนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ iPhone SE ปี 2020 มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 4.7 นิ้วนะครับ ก็คือจะเท่ากันกับทางด้าน iPhone 6s iPhone 7 นะครับ แล้วก็ iPhone 8 โดยที่ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ประมาณ 750 คูณ 1334 พิกเซลนะครับ กล้องหลังเป็นกล้องเดี่ยวเท่านั้น ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 7 ล้านพิกเซลนะครับ ชิปการประมวลผลเป็นชิปตัวเดียวกันกับ iPhone 11 Pro Max เลยนะครับ ก็คือเป็น Apple A13 Bionic ความเร็ว 2.65 กิกะเฮิรตซ์ระบบปฏิบัติการตอนนี้เป็น iOS เวอร์ชัน14.2 แล้วนะครับ หน่วยความจำให้แรมมา 3 กิก ส่วน Storage หรือว่า ROM อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มีทั้ง 64 128 แล้วก็ 256 กิก ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกกันได้ แบตเตอรี่ 1,821 มิลลิแอมป์นะครับนี่เป็นสเปคโดยรวมนะครับของ iPhone SE 2 ขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางด้านเว็บไซต์ siamphone.com นะครับซึ่งถ้าเราดูสเปคกันแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าจะใช้งานได้อีกแบบยาวๆเลยนะครับราคาประหยัดแล้วก็ที่สำคัญได้ชิป Apple A13 ด้วยการใช้งานต่างๆทั่วไปการเล่นเกมหรือว่าการใช้งานโดยรวมนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับ iPhone SE ปี 2020 รุ่นนี้มีให้เลือกกัน 3 สีนะครับก็คือสีแดงสีขาวแล้วก็สีดำหรือว่า Space Gray นะครับท่านชอบสีไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยเมื่อเราดูในเรื่องของสเปคกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับว่าราคาเป็นอย่างไรบ้างอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2563 เริ่มต้นดูกันที่เว็บไซต์แรกนะครับสำหรับเว็บไซต์ Lazada iPhone SE ปี 2020 จากราคาปกติ 14,900 บาทนะครับลดราคาเหลือ 13,500 บาทนี่เป็นราคาสำหรับความจุ 64 กิกในส่วนของการชำระเงินนะครับเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าอยากจะผ่อน 0% แบบไม่เสียดอกเบี้ยก็สามารถผ่อนได้นะครับผ่อนสูงสุด 10 เดือนจ่ายเพียงเดือนละ 1,350 บาทต่อเดือนเท่านั้นแน่นอนว่าสินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้เลยภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็มมั่นใจได้เลยนะครับถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อรับรองได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับร้านนี้ 13,500 บาทนะครับใครอยากจะซื้อหรือว่าสนใจนะครับเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปส่วนเว็บไซต์ที่2นะครับหรือว่าแอปที่2ก็จะเป็นของเว็บไซต์ Shopee iPhone SE ปี 2020 นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็มจากราคาปกติ 14,900 บาทลดเหลือ 13,650 บาทนะครับนี่เป็นราคาสำหรับความจุ 64 กิกส่วน 128 กิกขายอยู่ที่ 14,790 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจอยากจะซื้อความจุไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านกันเลยนะครับใครอยากจะซื้อแนะนำให้โหลดแอป Shopee มาก่อนแล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับง่ายๆเลยสำหรับการสั่งซื้อผ่านแอป Shopee ได้มือถือแล้วค่อยจ่ายเงินเขานะครับส่วนร้านที่ 3 ที่ผมนำมาให้กับทุกท่านได้ดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ JD Central นะครับ iPhone SE ปี 2020 มีขายครบทุกความจุเลยนะครับสำหรับความจุ 64 กิกขายอยู่ที่ 14,400 บาทแล้วก็มีให้เลือกกันครบทุกสีแน่นอนว่าเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็มเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วันนะครับชำระเงินปลายทางได้จะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้เหมือนกันใครอยากจะซื้อเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าเครื่องไม่ติดโปรทั้งหมดนะครับของ iPhone SE ปี 2020 ซึ่งก็เป็นราคาล่าสุดเลยนะครับท่านชอบของร้านไหนของแอปไหนก็เลือกสั่งซื้อกันได้เลยนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตที่จะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนสำหรับค่าย AIS นะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร มีให้เลือกกัน 3 แบบ แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal นะครับ ซื้อได้ในราคา 5,300 บาท ถ้าย้ายค่ายมาก็เหลือ 4,300 ถัดมาเป็นโปร AIS Best Buy นะครับ แบบติดสัญญา 12 เดือน ซื้อได้ในราคา 7,300 บาท ส่วนแบบไม่ติดสัญญาซื้อได้ในราคา 13,900 ลูกค้าทั่วไปซื้อได้ในราคา 14,900 บาทนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone SE 2 จากทางด้านค่าย AIS ก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop นะครับ ทุกสาขา ดูกันต่อเลยที่ค่ายที่ 2 นะครับ เป็นราคาที่น่าสนใจที่สุดสำหรับ iPhone SE ความจุ 64 กิกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ ตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีดำเท่านั้น สีแดงแล้วก็สีขาวจะหมดนะครับ ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปร อย่างที่ผมได้บอกไปว่าสามารถซื้อได้ในราคา 2,900 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกัน 3 โปรนะครับ เริ่มกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 2,900 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 8,900 บาทนะครับสำหรับโปรนี้ ส่วนอินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลด speed อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารายเดือนค่อนข้างที่จะแพง ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 4,300 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 7,300 บาทสำหรับโปรนี้ ซึ่งโปรนี้ก็น่าสนใจนะครับ จ่ายรวมทั้งหมดจะน้อยกว่าโปรที่แล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตก็ให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลด speed เหมือนกันนะครับสำหรับโปร 1,099 บาทต่อเดือน แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 899 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone SE 2 ได้ที่ราคา 6,300 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 8,300 บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทุกโปร ใครสนใจนะครับอยากจะซื้อสำหรับ iPhone SE 2 หรือว่า iPhone SE ปี 2020 จากทางด้านค่าย dtac นะครับ เริ่มต้น 2,900 บาท ท่านสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนคนที่ชอบความจุเยอะนะครับ iPhone SE 128 GB มีเหลือเฉพาะสีดำเหมือนกันนะครับ สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 5,400 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกันดังนี้ โปรแรกก็เป็นเดือนละ 1,499 บาทเหมือนกันนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 5,400 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 9,400 บาทนะครับสำหรับโปรนี้ ตรงกลางเป็นโปร 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 6,800 บาท จ่ายล่วงหน้า 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 9,800 บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นโปร 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 8,800 บาท จ่ายล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,800 บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทุกโปร ใครสนใจอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้ที่ dtac Shop เหมือนกันนะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H สำหรับ iPhone SE 2 มีขายครบทุกความจุนะครับ ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 64 กิกลดราคาเหลือ 13,900 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา 5,300 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกัน 3 แบบนะครับ เริ่มกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,299 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 5,300 พร้อมกับจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 2,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องสำหรับโปรนี้นะครับประมาณ 7,800 มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด 300 เมก ส่วนค่าโทรก็ 850 นาที ถัดมาตรงกลางเป็นโปร 1,099 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 7,300 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 9,300 บาท มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 650 นาที สุดท้ายเป็นโปร 899 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 7,300 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 8,800 บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด 300 เมก ส่วนค่าโทรให้เรามาโทรทั้งหมด 400 นาทีนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone SE 2 จากค่าย True Move H นะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดเป็นราคาล่าสุดนะครับของ iPhone SE ปี 2020 iPhone หน้าจอเล็กแต่ว่าสเปคแรงมากๆนะครับ ใครอยากจะซื้อแบบไหน อยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปร ไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถือนะครับ เริ่มต้น 2,900 บาท ส่วนถ้าคนที่ไม่อยากจะซื้อเครื่องแบบติดโปรนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป เป็นราคาที่น่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมได้คัดเลือกมาให้กับทุกท่านได้สั่งซื้อกัน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ